คิดถึง All Star กันหรือเปล่าครับพวกก็ดูฮะงานประมาณ2เดือนที่แล้วเราก็มีคลิปเข้ามาใช่ไหมครับผมว่าเมื่อกี้ตั้งชื่อคลิปหรือว่าคือประมาณนี้เลย และพอเราเห็นบรรยากาศคลิปปุ๊บโอ้โหก็ดูว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าที่เราออกหาตัวหาคนช่วยลงดันนะครับผมว่าหาคนช่วยลงองลงออฟนะครับผมพยายามเก็บวงเก็บเวลคุณดูฮะเพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปยังโลก2นะครับผมก็ดู การผจญภัยครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว All Star Tower Defense X หรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะภาค X นะครับผมก็ดูฮะก็ แต่ผมว่ามันคาใจอย่างหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยจะมาในwinter นะครับรู้ว่าแต่ว่าเดือนนี้มันเดือนกุมภาแล้วนะ winter มันสิ้นสุดเดือนมีนา เพราะว่าเมษามันก็กลายเป็น summer แล้ว ประเด็นก็คือเหลืออีกเดือนกว่า คุณดูว่าจะมาทันหรือเปล่าวะก็ดูฮะจะบิดโดดิดปะว่าก็ดู นี่แหละครับผมประเด็นเลย แต่ว่าถือว่ามีคนรอเขาจะเยอะนะครับผมคุณดูฮะก็ นี่บอกว่าถ้าเกิดหากพวกเขาเอาแบบว่า map original กลับมาหรือว่าแบบแรกกลับมาแล้วก็ชีวิตฉันคง complete มากเลย น่าจะมีคนคิดถึงเหมือนกับเราเลยนะครับผมฮะสำหรับ map ก่อนหน้าอะไรอย่างนี้นะคนดูฮะสมัยก่อนที่ภาพยังไม่ค่อยสวยเสน่ห์ของเกมนี้ก็คือภาพไม่ค่อยสวยแหละคนดูฮะใช่ไหมถึงแม้ว่าระบบมันจะสู้ Anime Adventure ไม่ได้แต่ว่ามันก็ชวนคิดถึงนะครับผมก็ดูฮะใช่ไหมล่ะสมัย2ปีที่แล้วที่เราเล่นครั้งแรกผมตอนนั้นก็ต้องแบบหาข้อมูลนะดูดิก็ดูว่าฉากก็คือภาพกากกันแหละก็ตรงอะภาพกากกันนะครับผมก็ดูฮะต้องพยายามหาข้อมูลแบบถามคนอะไรเงี้ยบอกแบกพี่ครับน้องครับแบก ออฟไฟหน่อยครับอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะครับผมก็ดูฮะแล้วก็ผ่าน story ไปนะครับผมก็ถือว่าหนุกดีก็เอาตัวโง่ๆไปลงอินอะไรพวกนี้นะครับผมฮะลองผิดลองถูกสมัยนั้นนะครับผมก็ประมาณนั้นเลย ก็ภาพมันก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ดูฮะสมัยนั้นมี7ดาวหรือยังว่าผมเล่นน่าจะยังไม่มีหรือเปล่านะครับผมว่าจะไม่ผิดนะหน้าเว้ยเป็นคุณนายอยู่เลยคุณดูเห็นป้าก็ดูสมัยเป็นคุณนายอยู่เลยนะครับผม ซึ่งก็ก่อนหน้านี้ประมาณ25 เดือน 1ก็เดือนที่แล้วเองคุณดูก็บอกว่าการ test เกมนั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมฮะและก็วันที่จะปล่อยก็ winter ไม่ delay อย่างแน่นอนผมว่าจำคำนี้ไว้คุณดูฮะว่าไม่ delay อย่างแน่นอนนะครับผมก็ดูแต่มันก็จะอีกแค่เดือนเดียวแล้วคุณดูฮะอีกวันเดือนแล้วมันจะหมด winter แล้วไงประเด็นอะเหมือนเขาบอกว่าจะเป็นเกมใหม่หรือนี่คุณดูฮะใช่ปะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบว่าปรับแบบปรับอะไรใหม่เหมือนจะเป็นเกมใหม่เลยนะครับผมฮะแต่ว่าคุณจะได้รางวัลบางอย่างก็จากเกมเก่าด้วยเราไม่ทิ้งเกมนะเราแค่ย้ายมาทำเกมใหม่ game pass เราไปได้เปล่าวะคุณดูฮะ game pass ได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจก็บางอย่างที่ไม่ใช่ unit กับ gem ด้วยนะครับผมก็แปลว่า unit ไปไม่ได้สินะคุณดูฮะกับ gem อาจจะแบบ Game Pass แหละมั้งผมว่านะแล้วจะ Game Pass หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนตัวแล้วเริ่มใหม่ก็ดีนะครับผมฮะผมก็อยากลองเริ่มใหม่แต่ต้นเหมือนกันเนาะสำหรับAll Star นะผมฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตล่าสุดนะครับผมไม่ผิดแน่นอนนะเอาล่ะเรามาดูกันหน่อยซิว่าจะมีคนไทย <laughs> อยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่าแล้วตอนนี้คนเล่นประมาณ1,000 กว่าคนนะครับผมก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ดูฮะโอ้ยก็ดูฮะกินพิซซ่าได้มันตัวอะไรวะก็ดูฮะมันตัวอะไรวะว่าแต่ line up ล่าสุดเราไปเล่นโหมดไหนมาวะก็ดูฮะ line up แปลกๆนะครับผมแล้วก็จำไม่ได้ตัวไหนตัวไหนบ้างนะคุณดูซึ่งตอนนี้เราอยู่กันกับ All Star Tower Defense นะครับผมก็ดูฮะหวังว่าเจอคนไทยอยากจะแจกตัวซะด้วยนะครับผมก็ดูฮะอัปเดตล่าสุดมันมีอันนี้ใหม่หรือยังอ่ะโอ้โหก็ดูว่าตัวเดิมนี่หว่ามันไม่ได้อัปเดตเพิ่มเลยจะไม่รู้เลยจากที่เราไม่ได้เล่นนะครับผมเว้ยไม่รู้ใคร trade มาว่ะคุณดูฮะลองดูหน่อยกันแล้วกันนะเดี๋ยวก็หน้ากฎของการ trade ก็ต้องแลกเปลี่ยนด้วยกันหรือเปล่าจะเอาเปรียบไม่ได้นะพ่อหนุ่มเว้ย เสียใจจะย้ายเกมใหม่จะก็ดูฮะตัวละครเก่าหรือของเก่าเราจะไปได้เปล่าวะคนดูมันจะไปได้เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดไคโดอยู่ที่ย่านะครับผมดูว่าไคโดที่เมื่อก่อนมันราคาแพงมากนะครับผมฮะราคา 5-6 พันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ราคาเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็ดูฮะ ไม่รู้เท่าไหร่ละใครเอาอะไรเนี่ยอ๋อไม่คืออะไรอ่ะน่าสนใจแต่เราให้นี่กันละกันคนดูฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะให้ตัวไหนดีนะครับผมก็ดูเงาไปลืมเลยว่ามันมีตัว Stardust ใหม่เข้ามาบ้างเพราะว่าคนดูฮะ ไม่ได้เข้ามาดูเลยคนดูฮะอ่ะลองหน่อยละกันนะครับผม Stardust นะครับผมอุ้ยเหมือนว่าจะเป็น <laughs> ตัวเก่าทั้งหมดเลยแต่ว่าตอนนั้นเราล่าสุดเราเล่นไปแค่คิซึเนะ ซาคุนะเองนะผมคิซึเนะว่าไม่ใช่ซาคุนะเองที่เราทำแบบว่าวี7ดาวไปนะครับผมก็ดูฮะอ่ะประมาณนั้นตัวนี้เรายังไม่ได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด370 Stardust นะครับผมก็ดูฮะหวังว่าจะออกนะดูที่กลับมารอบนี้ดวงจะเกลือหรือไม่นะครับผมแบบนี้มาเกลือแน่นอนครับผมก็ดูฮะใช่ไหมอึ๊บโอเคครับผมดูทรงก็จะเกลือดูทรงจะเกลือนะครับผมเรียบร้อยก็เกลือ เกลือแน่บอกได้คำเดียวว่าสุ่มรอบแรกก็ถือว่ายับคุณดูฮะดวงระยำจริงๆคุณดูดวงระยำมากๆนะครับผมโอเคประมาณนี้ไม่ได้ครับผมก็ดูฮะเรียบร้อยเฮ้ยทั้งตัวใหม่เหรอทั้งเปลี่ยนใหม่เหรอคุณดูฮะทรงผมใหม่ใช่ไหม มันไม่จะใหม่หรอกคุณดูฮะเกิดขนาดนี้แล้วเขาว่าทิ้งอัปเดตแล้วใช่ไหมคนดูตอนเนี้ยก็ทิ้งอัปเดตแล้วใช่ไหมครับผมโอเคมาไหมจะออกไหมนะแปลว่าช่างมากันแล้วกันเดี๋ยวเราไปลองไปดูในส่วนของโลก2หน่อยแล้วกันนะฮะว่า มันมีอะไรเปลี่ยนป้าคนดูฮะตรงนี้ปกติมีกิจกรรมอยู่ไม่ใช่เหรอวะน่าจะออกแล้วนะครับผมฮะโลก2ผมคิดว่าน่าจะมีน้องชายเลิฟที่เราจะพอแจกตัวดงตัวดีได้นะครับผมคนดูโอเคมาดู ยัง มีคนไทยเล่นอยู่อีกหรือวะ เขายังหาลงดันกันอยู่เลยเว้ยคนดูฮะก็ หาลงซากุนะนะครับผมฮะจะย้ายแล้วเองยังจะลงซากุนะอีกหรือวะไม่รู้ว่าตัวละครจะย้ายหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะย้ายนะจะเริ่มเล่นใหม่หมดเลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมมาดูอ่ะในขอไปดูสิมีคนลงไหมนะครับผม ชุดมาแพ็ค โลเกตมันคือสไลด์ชุดมาแพ็คนะของแบ็คคุงที่ขายอยู่ร้านโลเกตนะครับผมก็ดูฮะน้องชายพี่น้องชายยังอยู่อีกรู้วะพี่ไอ้เอ้ยอะไรพี่ไอ้วะคนดูครับผมฮะ พี่ไอ้นะใช่ว่ะน้องชายพี่เองพี่ไม่คิดว่าจะมาเจอน้องที่นี่นะพี่คิดว่าจะไม่มีคนไทยเล่นอยู่แล้วนะ ว่าแต่น้องชายยังคงเล่นอยู่หรือเปล่าแบบนี้นะครับผมโอเคครับน้องชายไม่ได้คำตอบเลยน้องเปลี่ยนภาษาก่อนครับน้องอย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนครับหาคนลงไอเซนยังจะลงอีกเลยวะไม่คิดจะไปรอเกมใหม่เลยวะเฮ้ยยังไม่เลิกเล่นแบบนี้อย่างนั้นแล้วครับน้องชายจะบอกให้ตอนนี้ก็คือ เวลาตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ตี 3นะครับผมก็ดูไม่คิดว่าเวลาจะมีคนเล่นอยู่นะครับผมก็ดูฮะใช่แล้วโอเคครับผมจัดไปครับน้องชายจัดไป งานไหนก็เจอน้องชายเดี๋ยวเราให้ตัวน้องชายหน่อยกันละกันนะครับผมก็ดูฮะก็ไม่รู้จะให้ตัวไหนเหมือนกันเนาะเอาไปว่า2คู่โอบิโตะแล้วกันนะคุณว่า2คู่ไคโวชินแล้วกันไม่รู้หรือเปล่าแต่ว่าสุ่มได้นะครับผมคิดถึงสมัยที่ว่า ไข่นะคนดูว่าไข่ชาโดการ์เด้นหายากจังคนดูจำได้ไหมกว่าจะได้ไข่ชาโดการ์เด้นมาค่อนข้างจะลำบากนะครับผมราคาเป็นพันน่ะลูกเป็นพันนะครับผมนอนเดี๋ยวนี้หาได้ปะวะคนดูฮะลองไหมพี่ลงก็ได้อะไหนๆก็มาเจอ AC แล้วไม่รู้หมู่อะไรแต่ว่าพี่ขอไปด้วยผมก็ลืมไปดูว่าคนดูฮะว่าฟอร์มการเล่นมันต้องเล่นยังไงแล้วเพราะว่าโอ้โหไม่ได้นานมากนะครับคนดูฮะก็คิดถึงก็เลยกลับมาอยากทำ7ดาวสักตัวอะไรเงี้ย7ดาวโอ้โหเสียดายว่ะถ้าเกิดย้ายตัวละครไปได้แล้วก็นะคุณดูฮะ7ดาวที่เราทำมาแล้วต้องทำใหม่หมดนะครับผมแย่เลยงั้นน่ะแย่เลยอย่างน้อยเพชรซิมก็ อีโวได้ใช่ไหมคุณดูฮะเอ้ยเพชรซิมสามารถย้ายได้ใช่ไหมแบบตัวไททานิกอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะย้ายได้นะครับผมว่าเริ่มต้นใหม่จะมันกว่าละเพราะว่าหากเราย้ายตัว7ดาวไปเกมใหม่แล้วก็คุณว่ามันน่าจะหมดความท้าทายเลยก็คือมันไม่น่าเล่นนะครับผมคิดว่างั้นนะก็เลยว่า ไม่ย้ายจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเอาแบบพวกของบางอย่างไปได้อะไรอย่างงี้ที่ตัวละครแบบว่า ที่ไม่ใช่7ดาวอ่ะที่ตัวแพงอะไรเงี้ยแบบไคโดได้ก็จะดีมากนะครับผมตัวสะสมอะไรเงี้ยไอเบสที่สวยอ่ะคุณดูฮะก็ประมาณนั้น อู้ลงอินแหละน้องง้าวแล้วน้องชายไปไหนเนี่ยเอา น้อง อย่าบอกนะว่าเน็ตกากกูว่าชัวร์เลยเน็ตกากโหลดไม่ได้นะครับผมก็ดูฮะน้องชายและประเด็นคือกดคูณ3ไม่ได้ด้วยคุณดูฮะกดคูณ3ไม่ได้ด้วยเพราะว่าน้องชายเป็นหัวตี้น้องชายงั้นก็ไว้เจอกันแล้วกันนะไว้เจอกันแล้วกันนะครับน้องไปดีกว่าเป็นเล่นไปนะคุณดูเอาจริงคนไทยแม่งก็ยังอยู่ แบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ดูเห็นไหมคนทางนั้นเลยนะครับผมนี่ขนาดตี 3นะคนเล่นประมาณ 1,200 1,300นะครับผมก็ดูแม่ไอหมอเนี่ยคนไทยนะครับผมก็ดูฮะสวัสดีครับน้องชายนะลองถามเจ้าหมอแล้วกันว่านายยังคงเล่นแบบนี้อยู่อย่างนั้นแหละหมอนี่คงตอบว่าฉันนั้นเล่นตลอดไปแม้ว่าแมปมันจะไม่อัปเดตแล้วก็ตามฉันน่ะเล่นตลอดไปใช่ไหมใช่หรือเปล่า ใช่ไหมกลับมาเล่นเฉยๆอ่ะโอเคเหมือนเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมเหมือนกันเลยพวก เหมือนกันเลยเจ๊คิดเหมือนกันนายแหละเลยกลับมาเล่นมันคิดถึงนะครับผมฮะคิดถึงบรรยากาศที่ว่าขอตัว FC อะไรเงี้ยครับผมก็ดูฮะขอตัว FC ในทีมนะครับผมก็ดูจะกลับมาเล่นแบบกับนายเลยฮะใครเรียกเราอะเจ้าหัวร้านมาเรียกก็ดูฮะสวัสดีนะว่าไงเจ้าหัวร้าน เหมือนจะขอตัวเหรอแคนไอนั่นแหละคุณดูฮะขอตัวนะครับผมโอเคโอเคไหนๆหมดนี้ก็พูดเล่นใหม่นะครับผมฮะเวล50กว่างั้นก็ ให้ตัวไหนดีวะคุณดูฮะเผื่อสักวันหนึ่งเราอาจจะกลับมาเล่นใหม่นะครับผมคุณดูโอเคอันนี้ละกันนะฉันให้นายเอาไป เงาไปเลยไม่รู้ว่าราคาแพงหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ด้วยคุณดูฮะ ลืมราคาลืมตัวหมดแล้วนะครับผมแต่เอาไปกันละกัน เงาไปเรียบร้อยครับผมนายว่าภาค2มันจะมาไหมพวกเพราะว่ามันก็ใกล้จะหมด winter แล้วเหลือแค่เดือนเดียวมาว่าไอหมอจะรอเล่นเหมือนกันนะครับผมฮะแล้วว่าแต่นายคิดว่า แอดมินจะบิดหรือไม่ ไม่แน่ถ้าเกิดเลื่อนผมว่าอาจจะแบบปรับปรุงให้ดีเลยนะเพราะว่าคู่แข่งโหดมากคุณดูฮะระดับแบบว่า Anime Adventure นะเว้ยคุณดูฮะบอกเลยใช่ไหมแต่ก็ได้แหละคุณดูเขาว่าคนก็แบบต้องการแบบว่าแบบเก่ามากกว่าคิดว่าน่าจะว่า nostalgia เก่าอะไรเงี้ยผมว่าจะดีเลยนะครับผมอาจจะไม่บิดก็ได้เอาว่าไอหมอนี่มีศรัทธานะครับผมคุณดูฮะก็หวังว่าศรัทธาของนายน่าจะเป็นจริงแล้วกันเพราะว่าฉันก็หวังเหมือนกันว่ามันจะไม่บิดนะครับเพราะว่าคู่แข่งมันโหดจริงก็ดูเดี๋ยวนี้นะครับผมฮะไม่ว่าเกมไหนออกมาแล้วก็พอ Anime Adventure ออกปุ๊บคุณดูฮะเกมอื่นที่ออกมาก่อนหน้านี้แม่งดับเกลี้ยงหมดเลยนะครับผมในแบบว่าสายเดียวกันนะคุณดูฮะไม่เว้นแม้แต่ Toilet Tower Defense นะไงว่าคนดูก็คอมเมนต์แล้วกันนะคนดูว่าเขาจะบิดหรือไม่หรือว่ามันจะมาตรงใน winter หรือเปล่าอาจจะมากุมภานี้เลยหรือไม่ก็ อาจจะมามีนาเพราะว่ามันก็ยังเป็น winter นะครับว่าพอเข้าเมษาก็เป็น summer แล้วถ้าเกิดเลยเมษาไปก็ชัวร์แล้วครับผมดูฮะ บิดลอยครับผมก็ดูบิดลอยแน่นอนแต่ทีนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย